คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือ lotto
สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องลุงป๊อบการันตีครับผมอ่า คลิปนี้นะครับก็จะมาแชร์หวยนกตาทิพย์เหมือนเดิมนะครับผมแต่คลิปนี้นะครับผมดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเป็นตัวเลือกเท่านั้นนะครับผมชอบจริงๆค่อยซื้อนะครับหรือว่าไม่รู้จะซื้อตัวไหนจริงๆแล้วชอบเลขของนกตาทิพย์จริงๆค่อยซื้อนะครับผมย้ำนะครับ คลิปนี้ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผม ก่อนจะไปรับชมนะครับเหมือนเดิมครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องเราด้วยนะครับผม อ่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับไปฟังกันเลยดีกว่าครับผม นกตาทิพย์ให้มานะครับผมของงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ ให้มาเด่นหนึ่งนะครับผมเน้นหนึ่งวิ่งหนึ่งนะครับผม อ่า แล้วก็สองตัวนะครับผมให้มาสี่ชุดเหมือนเดิมนะครับผมก็มีดังนี้นะครับผมหนึ่ง หนึ่งนะครับหนึ่ง หนึ่ง ตัวต่อไปนะครับผม หนึ่ง ห้านะครับผมหนึ่ง ห้านะครับผมตัวต่อไปนะครับหนึ่ง หกนะครับหนึ่ง หก ตัวสุดท้ายนะครับ หนึ่ง เก้าครับหนึ่ง เก้าทวนนะครับผมนกตาทิพย์งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้นะครับผมให้ วิ่งหนึ่งเด่นหนึ่งนะครับผมสองตัวมีหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เก้านะครับผมอ่าก็ครบแล้วนะครับผม ถ้าชอบตัวไหนก็เลือกดูนะครับผมจะถูกไม่ถูกก็ขึ้นอยู่กับบุญภาวาสนาของแต่ละคนนะครับ เหมือนเดิมครับผมช่องเดิม ช่องเราสนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือ lotto เท่านั้นนะครับผมแต่ยังไงก็ขอให้มีโชคมีลาภก้อนโตกันในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้ครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องเราไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมขอบคุณครับ